คงไม่มีใครที่คิดจะวางแผนให้ชีวิตตัวเองล้มเหลวหรอกนะ แต่ถ้ามันผิดพลาดหรือมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น ก็เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับ หาทางแก้ไขกับเรื่องนั้นๆ อย่ามัวแต่โวยวายหรือกล่าวโทษผู้ใดอยู่เลย เพราะมันไม่ใช่ทางออกที่ดีเลย น้อมรับกับทุกเหตุการณ์ เพราะทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในเมื่อผิดคาดไม่เป็นไปตามสิ่งที่วาดไว้ ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะ จงให้ความผิดพลาดเป็นครูที่ดี จงให้ทุกบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่มีค่า จงให้เรื่องราวที่ผ่านมา บอกเล่าความเข้าใจ รวบรวมกำลังใจ ค่อยๆคคิด ค่อยๆแก้ไข ให้ทุกอย่างผ่านไปตามเรื่องราว ให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสทุกอย่าง ให้โอกาสชีวิตได้เริ่มใหม่นะ